อ่ะอ่านให้ฟังมาแล้วค่ะแผนผังอัปเดตตัวละครที่เกี่ยวข้องกับมหากาพย์นายหน้าฉบับล่าสุดอัปเดตวันนี้เวอร์ชันหลักๆนี้1ลบความเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับ Charter Group ถือหุ้นใน MFC บางจาก VGI ออกตามเนื้อหาจดหมายตอบของบริษัทและ2พยายามใส่รูปและบุคคลหลักๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนี้โดยเฉพาะในฝั่งไทยเนื้อว่าเกี่ยวข้องเฉยๆนะใครทำอะไรมากน้อยรู้เรื่องมากหรือข้อมูลน้อยต้องยึดขึ้นกับการสืบสวนสอบสวนของทางการและการทำงานของสื่อมวลชนระดับต่อไปแต่ภาพนี้พยายามใส่ข้อมูลทั้งหมดอย่างชัดเจนที่ยืนยันได้จากเอกสารจากทางการจากฝ่ายเลี่ยงกลต.ข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเชิญดาวน์โหลดและเผยแพร่ได้ตามสบายไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดทั้งสิ้นเปิดให้ใช้เป็นข้อมูลสาธารณะ
อือฮึ
Public Domain เลยนะย้ำอีกทีว่าจนวันนี้ยังไม่มีสื่อมวลชนทำข่าวเกี่ยวกับคนไทยในฝั่งนี้ในผังนี้แม้แต่คนเดียว ยกเว้นเกี่ยวกับพรภักดิ์ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยคลังคนปัจจุบันซึ่งก็ทราบไปแล้วหวังว่าผังนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงปล.รัฐมนตรีธรรมนัสอาจรู้จักหรือสนิทสนมกับเบนสมิธเป็นการส่วนตัวแต่ยังไม่พบความสัมพันธ์ใดๆทางธุรกิจนะคะ
อือฮึ
เอ้า
อืม
ตัวเองก็พูดเองว่าไม่พบความสัมพันธ์ใดๆตัวเองก็พูดเองว่าต้องลบความเชื่อผังแรกอะ ลบผังแรกที่ทำอะต้องมาแก้ไขด้วยการลบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบางจากและบางบริษัทออก พี่เก๋แล้วไอ้ผังแรกอะ คนก็เชื่อไปแล้วด้วยนะที่บางจากเขาต้องออกจดหมายอะแล้วคุณรับผิดชอบต่อความ
ใช่ อืม
อืม
ไม่รัดกุมนั้นของคุณยังไงก่อนแล้วคุณก็
อืม
อืม
ยังมั่นหน้าตาแข็ง ทำตัวเป็น Chat GPT นะเนี่ยมั่วไปได้เรื่อยๆอ่ะแล้วก็ยังคงมั่วเอาผังมาออกได้อีกเรื่อยๆ
อืม อืม
ทำผัง
อืม
แลดูเป็นวิทยาศาสตร์แต่มาเขียนเท็กซ์ประกบว่าไม่พบความเชื่อมโยงในทางธุรกิจ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่พบความเชื่อมโยงแล้วคุณจะทำผังมาให้ คนเข้าใจผิดไปทำไมอ่ะอันนี้ดิฉันถามโดยความ innocent จริงๆนะ
อืม
อืม
พี่เก๋ถ้ามันไม่มีความเชื่อมโยงอ่ะแล้วเราจะลงทุนทำผังเพื่ออะไรก็ทำผังติดหัวเตียงตัวเองก่อนสิ
อืม
รอจนมันมีหลักฐานแล้วค่อย release ออกมาไหมอ่ะ แต่ในเมื่อมันยังไม่
อืม
อืม
ชัดไม่เคลียร์ไม่จริงต้องรอการสืบสวนสอบสวน แล้วคุณจะ release ผังออกมาให้คนเอาไปผลิตซ้ำ เอาไปทำคอนเทนต์ใน TikTok สั้นๆเพื่อให้กลายเป็นภาพ
เออ
จำ แบบชุยๆแล้วสร้างความเสียหายให้กับคนให้กับธุรกิจ
อืม
อืม
เพื่ออะไรคะ
แล้วพูด
คุณน่ะมีธรรมาภิบาลในตัวเองจริงหรือเปล่า
แล้วพูดมาได้ยังไงว่า ใช่แล้ว
คุณที่ไม่
อืม
พูดมาได้ไงว่าจน
พูดหีควยเหมือนดิฉันเนี่ยแต่สิ่งที่คุณทำมันหนักกว่าการพูดหีควยแตกของดิฉันอีกนะ
ใช่เพราะนี่คือคุณ fabricated ข้อมูลจนแบบน่าเกลียดมากและมีการเขียนว่าเนี่ยนะโพสต์มาตั้งนานไม่เห็นมีข่าวไหนทำก็สิ่งที่คุณโพสต์ออกมาคุณเอาหน้าคนไปใส่แบบนี้
ก็มันยังไม่จริงอะใครจะกล้าเสี่ยงไปทำข่าวล่ะคะคุณมันไม่มีข้อมูลทำก็เจ๊งดิ
เออ เออ
อืม
ถูกฟ้องกันที่หายวายป่วงสิแบบเนี้ย
อืมๆ
คุณรับผิดชอบอะไรกับสิ่งที่คุณโพสต์แบบนี้บ้างผมถามหน่อย
อืม
แล้วคุณก็ใส่ไปเรื่อยเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะให้ดูผังลอยๆนะแขก
อืม
ผังน่ากลัวมากเชื่อมโยงได้น่าได้ห่วยแตกมากอ่ะ
ให้ดูผังลอยว่า อยู่ดีๆเนี่ย ว่าอยู่ดีๆคุณก็เอาแสนสิริเนี่ยไปโปะในนั้นว่าแสนสิริไปลงทุนในบริษัทอ่ะเดี๋ยวบอมขอไปหน้าจอพี่ดีกว่านิดนึง มานี่อยู่ดีคุณก็เนี่ยแสนสิริลงทุนในบริษัท Big Touch T What Middle of Nowhere ใครแค่นี้ก็ใส่บริษัทคำดีก็ได้วะ
ใช่
คุณเอามาจากไหนว่าคุณจะเอาแสนสิริตัวนี้มาใส่ได้อะ
ก็เที่ยวเอาข้อมูลจากกลต.มาพี่เก๋แล้วบริษัทใหญ่ๆพวก
อืม
อืม
นี้มันก็ลงทุนในบริษัทนู้นบริษัทนี้ที่มันถูกต้องตามกฎหมายได้หมดถูกป่ะพี่เก๋แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับ
อือฮึ
ธุรกรรมที่เป็นมิจฉาชีพไง
อืม
แล้วคุณใส่ใครคุณใส่รูปแบบแต่ละคนเนี่ยใส่เข้าไปในนี้เลยเนี่ยสถิตลิ่มพงพันธ์ในอะไร คุณเอาชื่อคนอื่นใส่ไปอย่างนี้แล้วแต่ตอนนี้คุณถอดแล้ว
แล้วเนี่ยวิษณุปราสาททองโอสถเนี่ยน้องคุณหมอ PPTV ใช่ไหม
ใช่ ประเสริฐ
ดู
เออ
เนี่ยอะไรเนี่ย
แล้ว อะไรงง
คุณคิดว่าคุณเป็นนักเขียนทางการเงินแล้วคุณจะแบบนั่งเทียนเขียนไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอครับ ถามหน่อยเนี่ย
คือเวลาเอาข้อมูลว่าใครลงทุนอะไรใครมีหุ้นอะไรจากกลต.แล้วมาทำผังแบบนี้พี่เก๋
แล้ว
มันทุกคนก็อยู่ในผังได้หมดเปล่าวะเหมือนที่พี่เก๋พูดเอาบริษัทคำดีไปอยู่ในผังยังได้เลยอะ
อืม อืม ๆ
ใช่ บริษัทคำดีสนใจที่จะลงทุนในบริษัท Big Touch Tree ถูกป่ะ
อืม
พี่ก็งงว่าอ้าว
แล้วผังเนี่ยบอกอะไรอ่ะแขกคุณเอาชื่อคนเหล่านี้มาวางเอาชื่อบริษัทเอาธนาคารกสิกรไทยมาวางอ่ะ
แล้วเนี่ย
แล้วมันคืออะไรเหรอ
เออ
แล้ว
เนี่ย <coughs> ไม่แล้ว
มันแปลว่ามีใครทำอะไรถูกกฎหมายเหรอ
ไม่ แล้วกสิกรมีแค่ดูแค่รูปนะแค่เป็นกสิกรลอยๆแล้วก็ชี้ไปที่ BIC Bank of Cambodia คุณถามว่า ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยไม่มี transaction กับธนาคารในกัมพูชาเหรอคุณแค่คิดว่าเขามี transaction นิดเดียวคุณก็เอาเข้ามาใส่แล้วอย่างนี้แหละครับ
เออ
น่ากลัวมากอันนี้คือน่ากลัวมากนะคุณผู้ชมว่าเราปล่อยให้คนที่สถาปนาตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้ทุกเรื่องเป็นเนิร์ดเป็นนู่นทำนี่ทำสำนักพิมพ์พิมพ์หนังสือแปลหนังสืออันน่าเชื่อถือแล้วตัวเขาเองทำอะไรออกมามันต้องพลอยน่าเชื่อถือไปด้วยงั้นเหรอ
เออ
และสิ่งเหล่านี้ที่เขาทำออกมาเนี่ยสสก็งับเอาไปพูดในสภา โดยที่ไม่มีการ verify ข้อมูล
อืม
มันน่ากลัวตรงนี้ไงคาดว่าคิดไปเองว่ามโนว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าจะได้ไหม
เสร็จแล้วก็จะมีอีสอสอไปพูดดีลกับปีศาจดีลแลกประเทศกับปีศาจคือเอาไป sensationalize ด้วยคำพูด
อะไร
เออ
ประหลาดที่เป็นนิยายอีก
เออ
แล้ว
อืม
ประชาชนชาว TikTok ก็จะเอาไปผลิตซ้ำ แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกส่งต่อไปเป็น concept แบบ ง่ายๆอ่ะ อีกเหมือนแบบอ๋อมันโกง
เออ
มันโกงมันขายชาติให้ฮุนเซน
อืม
มันขายชาติให้
เนี่ย
uncle แล้ว
อืม
มันคือความเท็จมันคือสิ่งที่ไม่ได้ถูก verify ข้อเท็จจริงแต่ผลลัพธ์ที่คุณใส่ร้ายป้ายสีเขาอะ
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วไง แล้วมันไม่ได้เป็นผลเสีย
นี่มันและนี่มันไม่ต่างอะไรจาก มัน <coughs> ไม่ต่างอะไรจากผังล้มเจ้าในยุคเสไก่อูเลยนะคุณแค่บอกว่าอ๋อเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยนะแต่งงานกับแคทเธอรียาบีเวอร์แคทเธอรียาบีเวอร์ส่งเงินให้กับคนนี้ตรงนี้ขณะที่เบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยนะครับ first อะไรนะ first wife of อะไรเนี่ยสุภารัตน์สง่ามอะไรเนี่ย ผมงงมากเลยฮะ
งงมาก
เฮ้ย
เออโยงเก่งเนาะ
เออ
เออ
แล้วเนี่ยแหละฮะ
แล้วเราปล่อยให้คนปล่อยข้อมูลอะไรแบบนี้ออกมาโดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบเลยเหรอคุณผู้ชม
เออ
อืม
แล้วแขกถามหน่อย คนอย่างแขกเนี่ยนะอย่างมากก็คือหยาบคายนะ รุ่มร่ามหยาบคายรุงรังนะ
อืม
แต่แขก
อืม
ไม่มีอยู่ในความคิดแขกเลยนะที่จะมาทำผักใส่ร้ายคนแบบเนี้ย
เราจะไม่ fabricate ข้อมูล
อืม
เออการ fabricate ข้อมูลเนี่ยมันเลวร้ายมันต่ำทรามมากกว่าการใช้พูดคำหยาบอีกนะครับเพราะคุณทำให้คนอื่นเสียหาย
อืม
ถูก
อืม
แค่จะพูดอวัยวะใครจะพูดอวัยวะกี่รอบเนี่ยมันก็ไม่ทำให้อวัยวะนั้นมันเสื่อมลง หรือว่าถูกไหมแต่ว่านี่คือคุณไปใส่ร้ายป้ายสีเขาคุณไปว่าคนนู้นคนนี้ทีเนี่ย แล้วเขามีสิทธิ์ตอบโต้คุณไหม
พี่เก๋แล้วมันไม่ใช่แค่แพทองธารเสียหายหรือแสนสิริเสียหายหรือแบงก์กสิกรเสียหายนะพี่เก๋
อืม
มันเป็นความเสียหายต่อความเข้มแข็งของประชาธิปไตยด้วยอ่ะเพราะมันนำมา
อะฮะ
อืม
ซึ่ง การถอดถอนนายกโดยไม่มีเหตุผลที่เพียงพอการทำให้คนแบบเสื่อมศรัทธาในการเมืองระบบเลือกตั้งทำให้นโยบายที่ควรจะต่อเนื่องของรัฐบาลไปต่อไม่ได้สิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำลายโอกาสของคนน่ะไปกี่ล้านคนคุณรู้ตัวป่ะจากการที่คุณ
อืม
อืม
แค่ อยาก อยากด่าแพทองธารอยากด่าทักษิณน่ะ
อืม
คุณทำลายโอกาสของคนไปกี่ล้านคนน่ะจากการกระทำ
อืม
อืม
แบบเนี้ยที่คุณคิดว่ากูเจ๋ง
อืม
อืม
มากเลยอ่ะ เนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้มันดูเป็นวิทยาศาสตร์นะให้มันดู
อืม
เก่งอ่ะด้วยการใส่สัญลักษณ์กราฟ
อืม
Register in Thailand สีนั้น Register in ประเทศนั้นสีนี้ อันเนี้ย มันเป็นการเล่นกับ
แล้วไง
สัญลักษณ์ที่เอาไว้หลอกคนน่ะพี่เก๋เหมือนเวลาแขกไปนำเสนอ
ใช่
paper ถ้าแขกพูดเฉยๆไม่น่าเลื่อมใสแต่ถ้าแขกมีสไลด์อ่ะแขกได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกหน่อยแต่ถ้าแขกมี
อืม อืม
อืม
วิดีโอประกอบสไลด์ก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงถ้าแขกมี
อืม
อืม
พี่เก๋นึกออกปะและถ้าแขกมีกราฟเยอะๆอ่ะแขกยิ่งดูเก่ง
อืม
อืม
อืม อืม น่ะ งง แล้วถามว่าคนเหล่านี้เนี่ย คนเหล่านี้เขาจะรับผลกระทบนะครับ กับสิ่งที่คุณเขียนแบบนี้อ่ะแล้วคุณรับผิดชอบอะไรพออุ๊ปส์ได้ข้อมูลมาถอดออกแค่นั้นเหรอครับ just simple as that เหรอครับ
อืม อื
ถามหน่อย
มๆ
อ๋ออันแผนผังอันเก่าขอถอดบริษัทนั้นบริษัทนี้ออกไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอแสนสิริกับ SC Asset มีแถลงการ Oops โพสต์ใหม่ Oops ขอถอดแสนสิริกับ SC Asset ออกก่อนนะคะ มันได้ด้วยเหรอคุณผู้ชม ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็ที่มันแย่กว่านั้นคือเดินตัวติดกับสสบางคนอีกไปอภิปรายกันในอย่างเงี้ยให้ข้อแล้วก็เอ้ยข้อมูลถูกอภิปรายในสภาใครเจอบ้างมาแปะลิงก์ไว้ตรงนี้
เออ
ไปกันใหญ่แล้วอะนักเขียนคนนี้
อื มๆ
อะไรคือความรับผิดชอบ
เออก็อยากให้บริษัทที่ถูกพาดพิงนี่มาฟ้องให้ฉ่ำเลยเนาะ
แล้ว แบบนี้เนี่ย สมาคมสื่ออยู่ไหน สมาคมสื่ออยู่ไหนการ
อืม
fabricate ทัศสื่อข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวกว่าที่พวกเราจัดรายการแล้วหัวเราะเยาะเย้ยกันอีกนะครับที่คุณว่ากันน่ะ
อา เออ
เนี่ยวันนี้ อิสมาคมปากว่าตาขยิบเนี่ย ไปไหน อ่านไม่ออกเหรอครับผังแบบนี้เนี่ย
เออ SC Asset นอกจากออกแถลงการณ์ชี้แจงแล้วน่าจะฟ้องด้วยนะ
งง เนี่ย หุย อีฟเดินอยู่ข้างหลัง
น้องอีฟน้องอีฟ
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
ขอเปลี่ยนเรื่องเลยบอกตกใจเห็นอีฟมาบอกว่า
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด